สวัสดีครับวันนี้มีโอกาสได้มาตี ปลาเขื่อนสิริกิติ์นะครับเหยื่อที่ใช้ในทริปนี้นะครับจะเป็น King Frog Buzzbait ข้ออ่อนนะครับปี 2023 นะครับผม โอเคครับติดตามรับชมครับวันนี้จะมีแต้มมากน้อยแค่ไหนครับขอบคุณครับ โอ้จิ๊บ โหไม่ถึงหน้าต่อนู่นเลยตัวไอตัวจิบเมื่อกี้มั้งแต่มันน่าจะจิบใหญ่อะ
อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่
พี่ท็อปลาก
เอาเร็ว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 
มาแล้ว ไปแล้ว
อยู่
โหยทีนี้มากัดข้างหลังโอ้ โอ้
เฮ้ยผ่านสายพี่วะ
เดี๋ยวมันปิดก็ต่อ
ไอ้ตัวที่จีบอะไรนะ
หันมาดู พุ่งมาตามมาถึงนี่เลย
ติดเลย
ดูเทวะ
มีสองสามตัวแล้วเนี่ย
โดนแล้วถูกไหม น่าจะกระสูบพี่
ไอ้เจ้
เช้าเลย
ยอดว่ะ
มาแล้วมาแล้วเต็มแล้ว
ถูกโคน
เฮ้ย
แน่นอนท้ายเรือเขาเอามาดีวะ
นี่ครับ กระสูบครับผมกัดบัตเบดคิงฟอกข้ออ่อน 2023 นะครับ เช้าๆสวยเลยครับผมขอบคุณครับ